ถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดทั้งสองรายการก็ลองไป search อยู่ ช่องแพลตฟอร์ม ทางช่องโซเชียลต่างๆได้นะคะก็คงจะมีย้อนหลังแต่ดิฉันจะมาขอพูดวันนี้นะคะ ขอพูดในลักษณะที่ว่า สรุปให้ฟังง่ายๆคร่าวๆแต่รายละเอียดลึกๆอย่างนั้นคุณก็ลองไปหาฟังเอาละกันนะคะแต่ฉันจะสรุปตามที่ดิฉันได้ฟังจากทนายวัดนาป่าพงนะคะ ก็คือ ท่านก็เรียบเรียงไว้ดีมากนะคะขอขอสรุปเลยนะคะคือ มีสีกาท่านหนึ่งเนี่ยอยู่เยอรมัน ได้เข้าฟังธรรมจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วชอบใจธรรมะ ก็เลยเป็นผู้ศรัทธาในธรรม ศรัทธาในพระตถาคตศรัทธาในวัดนาป่าพงศรัทธาพระอาจารย์คึกฤทธิ์ ก็ได้มาเมืองไทยมามามาเมืองไทยที่ไรก็จะมาวัดนาป่าพงมาฟังธรรมก็มีความคิดที่อยากจะเปิด วัดไทย นะคะวัดไทยในเยอรมันกรุงเบอร์ลินนะคะ ก็คงจะปรึกษากับทางวัด ปรึกษาพระอาจารย์ นะคะพระอาจารย์ก็อนุญาตให้เปิดแต่ทีนี้เวลาเปิดก็ต้องใช้ชื่อพุทธวจนะเรียลิตี้นะคะเพราะเป็นลิขสิทธิ์ของ ทางวัดนาป่าพงนะคะการจดทะเบียนอะไรก็ยุ่งยากนะคะเพราะว่ากฎหมายทางเยอรมันกับกฎหมายไทยไม่เหมือนกัน ทีนี้การเปิดเนี่ยยังใช้ชื่อพุทธวจนะไม่ได้เพราะยังไม่ได้จดทะเบียนยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้เท่าเท่าที่ดิฉันจับใจความได้นะคะ ก็สีกาท่านนี้นะก็ พอพระอาจารย์อนุญาต ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ว่าไป นะคะแต่แรกๆก็ทำตามดีหรอกนะนะคะตอนหลังไอ้สี่ห้าหกก็ไม่ทำแล้วนี่ฮะถึงเกิดเรื่องเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็ สีกาท่านนี้ อ่าก็ไปเปิดแล้วเสร็จแล้วตัวเองเป็นรองประธาน รองประธานมูลนิธิโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นประธานมูลนิธิ ก็มีการอ่า จ่ายเงินโอนเงินก็ จะมีพระอาจารย์จะส่ง พันเตโตโต้กับพันเตอะไรดิฉันก็จำชื่อไม่ได้สองพันเตโตโต้ที่ฉันรู้จักนะคะพันเตโตโต้นี่โหคนนี้เป็นพระหนุ่มที่เก่งมาก แม่นยำในพระสูตรสามารถเป็นมือขวาแทนอาจารย์ได้แล้วก็เดินติดตามอาจารย์ที่ใส่แว่นตานะคะติดตามพระอาจารย์คึกฤทธิ์ตลอดเลยถ้าใครไปวัดนาป่าพงจะเห็นนะคะ ก็พระอาจารย์ก็ส่งพันเตโตโต้กับพระอีกรูปไปที่พุทธวจนะ วัดที่กรุงเบอร์ลินของสีกาท่านเนี้ยที่ไปเปิดนะคะ ก็ไปเสร็จแล้วก็อันนี้ เอาเท่าที่สรุปนะคะก็จะพอไปส่งไปแต่ก็ไม่ได้อยู่ประจำนะคะไปเป็นครั้งคราวเวลามีสาธุชนที่อยากฟังธรรมอยากจะทำบุญสีกาท่านนี้ก็จะบอกพระอาจารย์ให้เอาพระไทยเนี่ยไปทีนี้ไปก็จะจองโรงแรมสีกาท่านนี้ก็จะจองโรงแรมให้พระคืออยากให้พระอยู่สบายแต่พระท่านปฏิบัติเดินตรงตามพระธรรมวินัยท่านไม่นอนโรงแรมท่านขอนอนวัด วัดไทยเนี่ยนะคะวัดวัดที่ไหนก็ได้นะคะที่ท่านเราเขาก็มีเครือข่ายกันอยู่อะค่ะ เสร็จแล้วก็ สีกาท่านนี้จะ อ่าเรียกเงิน ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาเกี่ยวตลอดก็จะต้องอ่า มาบอกพระอาจารย์ว่ามีค่าใช้จ่ายเท่านั้นเท่านั้นนะอ่าจองบางทีก็จองโรงแรมให้อ่าอ่าผู้ที่มาจากไกลๆมาฟังธรรมะนะคะมันก็ไม่ใช่อยู่ในเมืองนั้นหมดนะคะอ่ามีแล้วก็เรียกเรียกเงินจากผู้มีจิตศรัทธาที่จะมาฟังธรรมมีอยู่หลายรายนะคะที่เขาลงในเฟซลงในช่องน้ำเงินเลยนะคะว่าก่อนที่จะมาต้องจะเจอสีกาท่านนี้ขอเงินก่อนเลยค่าที่พัก ค่าอาหารคือมีแต่เรื่องเงินนำหน้าเลยมีแต่ความโลภเลยบอกนี้เลยนะคะมันไม่เหมาะสมกับผู้ที่อ่า ปฏิบัติธรรมเลยไม่มีความอ่า เมตตาด้วยเขาว่ามีแต่ความโลภมีแต่เรื่องเงินนี่นะคะที่ฉันได้อ่านมานะคะมีแต่เรื่องเงิน ทีนี้อ่าก็ อ่าสีกาท่านนี้ก็ พอตอนหลังเนี่ยอ่ามูลนิธิยังจดทะเบียนไม่ได้ใช่ไหมทุกอย่างก็ทำธุรกรรมโดยสีกาท่านนี้เพียงผู้เดียวพระอาจารย์ก็ไว้ใจความไว้ใจก็อนุญาตให้ทำธุรกรรมเรื่องเงินเรื่องทองการส่งเงินให้พระอาจารย์ก็ดี การส่งเงินที่อยู่ในบัญชีส่วนตัวพระอาจารย์เพราะยังจดในนามของมูลนิธิไม่ได้วัดนี้นะคะ พอตอนหลังจดได้แล้วอ่าได้มาแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ส่งเงินไม่ตรงช่วงหลังหลายๆอย่างเงินอะไรดิฉันลึกๆดิฉันก็ยังจำข้อมูลไม่ได้นะคะก็นี่คือเป็นการสรุปง่ายๆพอส่งเงินส่งอะไรช่วงหลังเลยสี่ห้าหกแล้วเริ่มแล้วเริ่มไม่ตรงสเต็ปละ พระอาจารย์จับได้นะคะก็ฟ้องสีกาท่านนี้โดยเวลานี้คดีอยู่ทั้งศาลแพ่งและอาญาฟ้องแพ่งและอาญาเลยนะคะฟ้องสองศาลเลยนะชื่อผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยมีความโกรธแค้นจะถอดถอนพระอาจารย์จากประธาน พุทธวจนะประธานวัดนี้ค่ะที่เขาดำเนินการ สร้างวัดอยู่ที่กรุงเบอร์ลินเนี่ยให้ถอนชื่อพระอาจารย์ออก แต่ก่อนที่จะถอนชื่อพระอาจารย์ก็ได้ถอนเขาออกก่อนนะคะจากรองประธานแต่งตั้งสีกาคนนี้เป็นรองประธานนะก็ถอนชื่อออกทีนี้สองเด้งรายการที่เขาอาจจะเก็บความแค้นหรือความโกรธหนึ่งไม่ให้จัดการเรื่องเงินเรื่องทองแล้วคือไม่ให้ทำธุรกรรมเลยถอดถอนที่เป็นชื่อจากรองประธานก็ไม่ให้เป็นแล้วก็ฟ้องเขา ฟ้องผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะเพราะว่าก็คงจะมีความไม่ชอบมาพากลนะเนาะถ้าคนดีซื่อสัตย์นะพระอาจารย์ก็คงไม่ ไม่ดำเนินคดีนะคะทีนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอย่างนี้ค่ะการไม่ซื่อสัตย์ความโลภมันก็เป็นไปเขาอาจจะเปิดวัดลักษณะที่เป็นพุทธพาณิชย์หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบนะคะถ้าศรัทธาด้วยใจใจจริงอย่างกับ ผู้ที่ไป ฟังธรรมแล้วมาระบายในช่องเพจ ฟ้าเนี่ยนะคะแอปฟ้าเนี่ยบอกว่าถ้าคนที่เขาตั้งใจที่จะทำวัดจริงๆก่อสร้างวัดเนี่ยเขาจะต้องมีจิตใจเมตตาอ่อนโยน นี่อะไรเป็นธุรกิจไปหมดเลยสีกาท่านนี้นะคะถ้าคุณจะไปวัดนี้เขาจะขอค่านู่นค่านี่หมดเลยทำบุญเท่าไหร่เรียกเงินก่อนเลยค่า จะบริจาคเท่าไหร่จะต้องถามก่อนเลยนะมาฟังธรรมเนี่ยบริจาคเท่าไหร่ค่าห้องพักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันก็ไม่ไม่ทราบว่ารายละเอียดลึกๆต้องไปพักในวัดหรือว่าข้างนอกนะแต่หมายความว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่น่ากระทำใช่ไหมคะทุกอย่างมีเหตุและมีปัจจัยมันไม่ได้เกิดมาลอยๆอย่างพระอาจารย์เคยเทศนะคะทุกสิ่งมาจากเหตุทีนี้พระอาจารย์เนี่ยเริ่มต้นก็คือ อนุญาตคือไว้ใจนี่ทนายความพูดเลยนะคะก็นึกว่าไม่มีอะไรคือทุกอย่างนะคะถ้าคนเราเนี่ยทำตามกฎเกณฑ์ทำตามศีลไม่คดโกงไม่โลภทำไปตาม ตามที่คุณคิดว่าคุณไม่ผิดศีลเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรผิดอ่ะ เพราะทุกวันนี้เรามันโลภมันเราอยากได้อ่ะเราอยากได้อยากมีอยากเป็นน่ะมันเรื่องมันมีอยู่แค่นี้ค่ะ ก็พุทธเจ้าบอกสิ่งที่นำพาให้คนเราไปทะเลาะกันเนี่ย โลภกับโกรธหลงสามตัวเนี่ยนอกนั้นไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้เลยนะคะ เนี่ยถ้าทำดิฉันไม่ได้ว่าเข้าข้างหมดโอเคตำรวจยังไม่สรุปอะไรก็ยังไม่สรุปเราฟังทนายความวัด ข้างเดียวอยู่แต่ว่าเราก็พอจะรู้ได้ว่าใคร ที่เป็นคน ทุจริตและใครที่เป็นคนดีและคนไม่ดีในเมื่อพระอาจารย์ไม่เคยรับเงินรับทองรับปัจจัยนะคะแล้วก็มีอ่าคนในวัดเนี่ยออกมาโพสต์เฟซโพสต์แอปน้ำเงินเลยนะคะว่า อ่าเข้าวัดเนี้ยมาเก้าปีไม่เคยเห็นตู้บริจาคเลย แล้วไม่เคยเห็นพระอาจารย์จะเรี่ยไรเงินหรือพูดถึงเรื่องเงินมีแต่เทศธรรมะ แล้วก็ไม่เคยเห็นพระอาจารย์ จะอยู่สองต่อสองกับสีกานะคะอีกนะคะคือสีกาท่านนี้นะคะศรัทธาในพระอาจารย์ก็ขออนุญาตพระอาจารย์ไปเปิดวัดไทย นะคะโดยใช้ชื่อพุทธวจนะนะคะวัดไทยในกรุงเบอร์ลินเยอรมันที่บ้านเขานะคะ คือเขามีความศรัทธาแต่ความศรัทธาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าแฝงด้วยพุทธพาณิชย์หรือเปล่าคือ พระอาจารย์ไว้ใจไงแต่ไว้ใจโทหลังนี่ก็ส่งเงินโอนเงินกันไม่ตรงพระอาจารย์จับได้ก็เลยฟ้อง ฟ้องสีกาท่านนี้ทั้งศาลแพ่งและศาลอาญาสองศาลคดีอยู่ในศาลก็ทำให้เขาโกรธนะคะพอเขาโกรธปั๊บ เขาเลยไปฟ้องศาลว่าวัดนาป่าพงนี่เป็นอาชญากร นะคะสอนธรรมะสร้างลัทธิเนี่ยค่ะดูสิฮะเขาก็ไปเขียนคำร้องขึ้นมาใหม่เลยนะคะว่าวัดนาป่าพงเนี่ยสร้างลัทธิใหม่ ตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิเป็นอาชญากรอาชญากรที่ร้ายแรงคือจะให้เบนนะจะให้แบนอาแบนแบนเลยแบนวัดนาป่าพงคือจะแกล้งพระอาจารย์นะกลับมาคือโกรธนะแล้วพระอาจารย์ก็รู้หลายอย่างว่าเอ้ยไม่ตรงมาตรงไปไม่เป็นอย่างที่พูดคือการโอนเงินนี่ไม่ได้โอนเงินเกี่ยวกับวิการเสน่หานะฮะหรือว่าทำธุรกิจพระอาจารย์ไม่ใช่นะฮะแต่รายรับนี่ฮะค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรที่มันมีค่าใช้จ่ายอะฮะเหล่านี้ซึ่งเธอเนี่ยสีกาผู้นี้ดิฉันก็เอาคร่าวๆสรุปนะคะที่รายละเอียดลึกๆเนี่ยเราก็ต้องไปติดตามเอานะคะคือถ้าคนเราทำอะไรโดยชอบธรรมหรือว่าไม่มีกิเลสเนี่ยมันไม่มีเรื่องละค่ะถ้าไม่มีเหตุนะคะอยู่ในศีลนะไม่มีเรื่องละค่ะท่านนะอยู่ของท่านดีๆนะคะมาขอไปเปิดแล้วคุณก็ไม่ทำตามเงื่อนไขนะคะสีกาท่านนี้นะคะท่านถึงต้องฟ้องฟ้องเอาไม่นั้นท่านก็คงไม่ฟ้องนะคะเสร็จแล้วยังไม่รู้สำนึกอีกนะก็จะจะอยากจะได้เงินว่างั้นเถอะเพราะตอนหลังเนี่ย เขายังไม่ได้จดชื่อเป็นมูลนิธินะคะก็เป็นชื่อพระอาจารย์ก่อนก็โอนเงินมาให้พระอาจารย์แรกๆก็โอนด้วยดีตอนหลังเนี่ยรายรับรายจ่ายมันไม่ตรงแล้วอ่ะพอโอนให้พระอาจารย์ก็พอจัดตั้งเป็นมูลนิธิได้แล้วเนี่ยนะคะทำสำเร็จแล้วไปขอยื่นเอกสารเพราะเยอรมันนี่มันอาจจะยื่นยากจดทะเบียนเป็นมูลนิธิ พุทธวจนะเป็นวัดพุทธวจนะอะค่ะเป็นมูลนิธินะคะแต่ใช้ชื่อมูลนิธิอะไรก็ก็ไม่ทราบแต่ของไทยจะมูลนิธิธรรมโคตร นะคะถ้าของของวัดพระอาจารย์นะคะเสร็จแล้วก็ อ่าพอจดทะเบียนได้แล้วเนี่ย พระอาจารย์ก็ไม่ไว้ใจ ก็เลยให้ทนายความ ทางเบอร์ลินถอดถอนถอดถอนผู้หญิงคนนี้ค่ะสีกาคนนี้ออกจากรองประธานเพราะมีตำแหน่งรองประธานแล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะเล่นงานพระอาจารย์กลับโดยการไปยื่นฟ้องให้ถอดถอนชื่อพระอาจารย์จากประธาน นะคะคือเล่นกลับมหาประธานออกจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์ออกจากการเป็นประธานวัดและตัวเองก็อาจจะแต่งตั้งพระ พระ องค์อื่นให้รักษาการแทนนะคะซึ่งมันไม่ได้ค่ะพระอาจารย์เป็นลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวพระอาจารย์เป็นเจ้าของคือไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะแต่เป็นเหมือนกับเป็นวัดน่ะเป็นวัด ใช้ชื่อวัดนาป่าพงวัดพุทธวจนะเนี่ยลิขสิทธิ์ก็ต้องเป็นของท่านเพราะท่านเป็นผู้นำพุทธวจนะออกมาเผยแผ่ถูกไหมคะ อ่าส่วนตัวดิฉันคิดว่า จริงอยู่นะคะตอนนี้เราฟังทนายความที่มาเผยแผ่ อ่าไลฟ์สดที่วัดฝ่ายเดียวแต่มันก็จะเพียงพอแล้วมั้งเพราะว่า แค่ฟังแค่นี้นะคะเราก็ก็ดูไปยาวๆแล้วก็จะรู้ว่าใครผิดใครถูกนะคะก็ได้วิจารณญาณแล้วนะคะสำหรับพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะที่โดนเล่นงานมาหลายเรื่องหลายราวก็น่าเห็นใจท่านมากเลยในการที่มีกลุ่มบุคคลเวลานี้เก่งปริยัติแต่ไม่ยอมรับเลยยังถืออีโก้สูงอัตตาตัวตนว่าเหนือกว่าท่านท่านจะมาเหนือกว่าได้ยังไงท่านจะอะไรมาล้มล้างความคิดอย่างนี้คุณคิดเองพระอาจารย์ไม่เคยล้มล้างใครค่ะสอนธรรมตามธรรมคุณจะเชื่อคุณไม่เชื่อคุณก็วางอุเบกขาไม่ใช่ว่าไม่เชื่อปั๊บนะคะอ่าพระก็ดีก็ออกมาล้มก็มีนะคะออกมาพูดโอ้โห เอาชื่อท่านท่านไม่เคยเอ่ยชื่อหรือด่าให้ร้ายหรือพูดจาพลุสาวาทมิจฉาวาจาไม่ได้ออกจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์เลยนะดิฉันฟังธรรมมาหลายปี ทั้งทั้งที่ท่านก็รู้นะมีชื่อเนี่ยนะว่าใครว่าไม่มีท่านไม่ใส่ใจท่านมองข้ามท่านมองข้ามมาถือเป็นกิเลส นะคะแต่คน ตอนนี้นะคะก็อยากให้อ่าชาวโซเชียลทั้งหลายเนี่ยที่เราเสพเราส่วนใหญ่จะเสพข้อมูลทางโซเชียลใช่ไหมคะ ฟังแล้วพิจารณา นะคะ เราอย่าเห็นว่าเขาว่าก็ว่าตาม เราต้องมั่นคงหนักแน่นแล้วก็เชื่อในเหตุและผลว่าดูซิเหตุเขามีอย่างนี้มาจริงไหมเขาทำเหตุมาอย่างนี้จริงไหมนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะคือเราก็อยากให้พระที่ดีๆยังอยู่กับศาสนาพุทธสืบทอดศาสนาพุทธนะคะแล้วก็สอนธรรมเราเพราะว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นอากาลิโกต้องการมีผู้สืบทอดของท่านนะไม่ใช่เป็นสืบทอดคำสอนของคนอื่นนะคะเพราะส่วนมากเวลานี้เนี่ยพระมีเยอะก็จริงแต่จะไปเผยแผ่อย่างอื่นซะมากกว่านะคะไม่ได้เผยแผ่ธรรมะของพระพุทธองค์เท่าไหร่แล้วอาจจะมีแจมๆแต่ไปเผยแผ่ธรรมที่ตัวเองคิดขึ้นมาเองหรือไปเอาจากเกจิอาจารย์คนอื่นมานะคะมันก็จะมีแต่คำอื่นเจือปนเราก็จะไม่รู้ทางเดินหนทางประเสริฐมรรคผลนั่นคืออะไรนะคะเราก็อยากให้กำลังใจนะคะพระอาจารย์พระดีๆแล้วก็ สาธุชนญาติโยมที่ยังหนักแน่นและเชื่อมั่นนะคะใน พระที่ยังดีๆที่เป็นเนื้อนาบุญนะคะเราก็จะรักษาท่านไว้แต่ถ้า ถ้าสมมุติว่าพระที่ทำไม่ดีนะคะหรือวันหน้าจะอะไรเกิดขึ้นมาพระธรรมพุทธเจ้ายังอยู่นะคะเราเอาพระธรรมนะคะเป็นที่พึ่งค่ะเราอย่ายึดตัวบุคคล ซึ่งอาจารย์เบียร์ก็ได้พูดกรณี กรณีที่ไปประเทศอินเดีย นะคะไปกับไปเป็นทั้งคณะค่ะไม่ใช่ไปสองคนกับสีกาหรือว่าสามคนไปเป็นหมู่คณะเลย นะคะไปดูงานไปดูวัดแล้วก็ไปซื้อไม่ได้ซื้อจิวเวลรี่อย่างที่ข่าวลงด้วยนี่เนี่ยอาจารย์เบียร์พูดนะคะ แต่ว่าสื่อก็เอาไปเขียนกันจริงๆแล้วไปหาซื้อของพวกสีกาตาก็ไปซื้อของพวกตกแต่งวัดอุปกรณ์อะไรเงี้ยเกี่ยวกับของใช้ในวัดของพระหรือว่าของที่ว่าจะต้องใช้ประโยชน์ นะคะก็ไปเลือกแล้วก็กล้องเนี่ย เวลาถ่ายมุมกล้องอ่ะถ้าเห็นมุมกล้องกว้างเพราะอาจารย์เขาเห็นแล้วอาจารย์เบียร์บอกเขาเห็นในในในคลิปจริงแล้วอยู่กันเป็นเจ็ดแปดคนเลยนะคะ เจ็ดแปดคนสิบคนเลยที่ฉันก็เห็นแล้วค่ะในโหเยอะแยะหมดเลยแต่เวลากล้องซูมเนี่ย นะคะก็ไม่ได้ตัดภาพแต่เพียงแต่ซูมเข้าไปใกล้ก็จะมีแค่คนขายคนขายพระอาจารย์กำลังก้มลงมองกับสีกาซึ่งมันก็เป็น เป็นอะไรอะเป็นความคาดเคลื่อนเป็นความเข้าใจผิดได้ในเมื่อสื่อมาลงนะคะคือซูมภาพไม่รู้ตั้งใจจะให้ร้ายหรือเปล่านะคะก็คือซูมในวัดก็เหมือนกันก็ใช้ระบบซูมแล้วก็ก็จะมีเพจเพจหนึ่งนะคะชื่อพยูนิวเนี่ยก็จะทำเพจขึ้นนี้เนี่ยซึ่งใส่ร้ายพระอาจารย์มาตลอดระยะเวลานานแล้วเป็นสิบสิบปีซึ่งทุกคนเนี่ยเขาจะรู้ดีนะคะถ้าคนที่เขาติดตามนะคะเพจนี้จะ อ่าเหมือนจะรับจ้างหรือเปล่าไม่ทราบนะคะที่จะล้ม ล้มพระล้มคนดีๆอ่ะเออคนไม่ดีไม่ล้มนะคะจะล้มคนดีๆนะคะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำเพจนี้ก็ เพ่งโทษมาแล้วกล่าวร้ายมาแล้วนะคะนี่ค่ะเพจนี้ค่ะเป็นต้นกำเนิดกระแสเลยที่ปล่อยคลิปต่างๆออกมานะคะ ทีนี้พอซูมมากๆก็จะเห็นเป็นพระอาจารย์กับสีกาตาสีกาตาท่านนี้ก็คอยรับใช้อุปถากงาน ให้วัดนาป่าพงมานานแล้วค่ะสิบสิบปีแต่ทีนี้อาจารย์เบียร์ก็ท้วงติง ก็เมื่อวานอาจารย์เบียร์ก็ไปวัดนาป่าพงมา อาจารย์เบียร์ก็บอกว่าช่วงหลังไม่ค่อยได้ไปงานเยอะ แต่ตอนที่เป็นพระเคยบวชอยู่เนี่ยแต่ก็ไม่ได้จำพรรษาอยู่วัดนาป่าพงนะคะจำพรรษาอยู่วัดวัด หลวงพ่ออินทวายวัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานีแต่ว่าก็ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ก็เคารพอาจารย์ก็จะไปมาหาสู่กับพระอาจารย์คึกฤทธิ์เพราะนำธรรมท่านเนี่ยมาเผยแผ่อีกต่อหนึ่งก็ศรัทธาในพระอาจารย์ก็ไปไหว้ไปเนืองๆอ่ะแต่ช่วงหลังไม่ได้ไปแต่เมื่อวานเนี้ย ถูกเชิญไปเลยนะคะคนตื่นธรรมก็ได้ไปสนทนากับพระอาจารย์คึกฤทธิ์และคุณตาสีกา อาจารย์เบียร์ก็เลยตักเตือนสีกาตาท่านนี้ว่าการที่จะไปใกล้เนี่ยมันเป็นโลกาวัชชะโลกติเตียนได้ถึงจะไม่ได้มีอะไรที่เกินเลยแต่ว่าไม่ควรจะทวนเว้นระยะห่างบ้าง ไม่ควรจะไปใกล้ชิดกับพระขนาดนี้ควรจะเว้นระยะห่างทีนี้ คนอุปถากวัดเนี่ยต้องมีไหมต้องมีแต่นี่กลายเป็นผู้หญิงขึ้นมามันก็เลยจะมีข้อครหาเยอะกว่าถ้าเป็นผู้ชายมันก็ไม่มีปัญหาแต่ผู้หญิงเนี่ยมันอาจจะทำงานได้ดีกว่าได้ไว ได้รวดเร็วใช่ไหมคะแล้วก็ฉลาดคือเรียกไงรู้งานมากกว่าผู้ชายอ่ะแต่จริงๆไม่สมควรที่จะอยู่ใกล้อาจารย์เบียร์ก็ได้ตักเตือนสีกาตาซึ่งสีกาตาก็ขอบคุณนะคะอาจารย์เบียร์บอกขอบคุณเข้ามาแล้วก็จะปรับปรุงตัว แต่ดิฉันก็เออเห็นข้อนี้ตามหาตามอาจารย์เบียร์ด้วยว่าการมันต้องเว้นระยะห่างเนาะเราเป็นสีกาแล้วท่านเป็นนักบวช แล้วอาจารย์เบียร์บอกก็จะทำให้พระอาจารย์เสื่อมเสียได้เนี่ยเวลานี้ฮะโลกวัชชาโลกติเตียนคือถึงจะกล้องซูมมาใกล้ตัดกรอบภาพก็ไม่สมควรกระทำด้วยแต่จริงๆแล้วก็ควรจะอยู่ห่างๆให้มากๆแต่พระอาจารย์ก็อยู่กันเป็นกลุ่มเนาะไม่ได้ไปกัน ทีสองสามคนท่านก็รู้ในพระธรรมวินัยดีนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เบียร์ก็ได้เรียกสีกา ตักเตือนแล้วแล้วก็ทนายความวันนี้ก็ได้พูดว่าหลายปีมาเนี่ย พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยจะโดนโจมตีอยู่ตลอดเวลา แต่ก็พ่ายไปนะคะมากราบขอขมา มาอะไรเยอะแยะท่านก็ไม่ถือโทษโกรธก็ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้ก็ดิฉันเองนะคะในส่วนตัวมีความสงสารท่านที่จะต้องออกมาไม่เป็นเรื่องอ่ะคือท่านจะออกจากโลกธรรมแปดแล้วไม่วุ่นวายแล้วแต่ก็มีเรื่องมาให้ท่านจนได้ที่ท่านจะต้องออกมาแต่วันนี้ท่านไม่ได้มาแถลงนะคะให้ทนายความมาเพราะว่า เอ่อดิฉันว่าดีแล้วค่ะทนายความเนี่ยจะรู้เอกสารรู้คำพูดที่จะพูดจะชี้แจงมากกว่าพระเพราะท่านก็ไม่ได้เป็นทนายพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็คงจะพูดไม่ถูกต้องแต่การกระทำท่านน่ะถูกแต่ท่านก็คือไม่รู้จะต้องพูดยังไงยังไงก็ให้ทนายมาพูดก่อน นะคะแต่พูดอันนั้นไม่ใช่หนีคดีแล้วหลบหลีกความผิดนะคะเราต้องแยกแยะให้ถูกนะพูดไปตามความจริงค่ะที่มีถ้าไม่ดี มันอยู่ไม่ได้ค่ะหลักฐานมันจะไม่มีพอให้ชี้ชัดนะคะเพราะฉะนั้นจะเตือนสื่อทั้งหลายนะคะที่ชอบรีบประโคมข่าวตัดสินแล้วพระอาจารย์ผิดตัดสินคนนู้นคนนี้เป็นอย่างนี้โดยที่ยังไม่มีมูลเหตุเลยจะไปประนามไปว่าให้คนที่เขาเสพข่าวเนี่ยเขาเข้าใจผิดได้นี่เป็นบาปนะคะและยิ่งพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยท่านไม่เหมือนกับพระรูปอื่นๆที่ ต้องสึกกันไปเนี่ยเต็มที่เรามีข่าวอันนั้นอันนั้นไม่ต้องมีหลักฐานแล้วมีกล้องวงจรปิดอย่างเดียวก็จับได้แล้วค่ะนะเล่นงานได้แล้วเอาจับสึกได้แล้วน่ะพระเสพกามพระระดับท่านเจ้าคุณระดับที่ยังรับเงินรับทองพระสวดพระเสกพวกนี้มันไม่พ้นกับเรื่องนี้อยู่แล้วอันนั้นมีแค่กล้องวงจรปิดก็พอแล้วสลิปทางการเงินสึกไม่ยุ่งยากหรอกค่ะแต่พระปฏิบัติชอบเนี่ยอย่างเคร่งพระธรรมวินัยเนี่ย ถ้าท่านไม่ทำเรื่องเสื่อมเสียแต่ต้องมีเหตุก็ถือว่าหนึ่งเป็นกรรมของท่านส่วนหนึ่งด้วยก็เหมือนมารนะคะ ถือเป็นกรรมท่านก็ต้องหาเหตุแก้ต่างให้ได้นะคะนี่ท่านก็ไม่ใช่อยากมายุ่งแล้วนะคะเพราะจิตท่านสงบแล้วไงจิตเขาสงบระงับแล้วเขาต้องการวิมุตติแล้วเขาไม่ต้องการมาทางโลกโลกแล้วก็มีเหตุได้ท่านก็ถอนหายใจท่านก็เหมือนท่านก็แบบเหนื่อยหน่ายนะสงสารเนาะท่านก็ยังเป็นคนจริยวัตรเรียบร้อยสงบเสงี่ยมก่อนบวชท่านก็มียศถาบรรดาศักดิ์พลตรีนะคะท่านไม่บวชท่านเป็นพลเอกไปแล้วนะคะพระอาจารย์คึกฤทธิ์จบปริญญาโทนะก็ไม่ใช่ไก่กาไม่ใช่โกหกวุฒิมาบวชมาอะไรไม่ใช่ไม่ใช่หนีคดีหนีนี่นะคะยังหนีทิ้งใบลาออกไว้ยังไม่ทันเซ็นอนุมัติเลยผู้บัญชาบัญชาแล้วเรามาบวชก่อนเพราะความที่เคยบวชมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วบวชครั้งนี้รอบสองก็เลยไม่สึกเพราะว่า คือศรัทธาในคำสอนเนี่ยฮะแล้วก็มุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติตัวให้พ้นทุกข์แล้วก็จะพาคนอื่นพ้นด้วยแต่ทีนี้เนี่ยมารมันเยอะเหลือเกินเวลานี้เนี่ยเพราะว่าพวกที่ไปยึดติดสายอื่นเนี่ย ก็จะไปขวางผลประโยชน์เขาที่นี่อาจารย์จะไม่เป็นปฏิปักษ์หรือจะไปราวีใครอยู่แล้วเดินตามธรรมเลยคุณรับได้คุณก็รับคุณไม่รับคุณก็วางไปไม่ใช่จะไปต่อว่าอาจารย์จะล้มอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยหลายคนเลยมีด็อกเตอร์ทั้งทนายเนี่ยทนายเนี่ยเนี่ยถ้าไม่อยากเอ่ยชื่อนะคะเดี๋ยวก็เป็นคดีเนี่ยออกทีวีผิดไม่ผิดนะว่าท่านไว้ก่อนแล้วนะแล้วด็อกเตอร์ท่านนี้เห็นว่าจริงๆว่าแต่อาจารย์เบียร์แล้วนะด็อกเตอร์ผู้หญิงคนนี้นะเก่งแต่ปริยัตินะคนพวกนี้แต่ความรู้ท่วมหัวนะแต่ปฏิบัติไม่ได้ศีลห้ายังไม่มีนะเมื่อคุณกล่าววาจามุสาวาทเนี้ยคุณไม่เหลือแล้วค่ะ ก้าวร้าวพระในพระยังมีศีลนะคุณมีอะไรคุณมีแต่ความรู้อะแต่คุณต้องอ่าอีโก้สูงอะคุณจะเอาแต่ความรู้ของคุณเนี่ยไปถล่มกับพวกนักปฏิบัติน่ะ อ่าไปวีนเขาอะท่านไม่ได้ยุ่งกับคุณด้วยหรอกคุณมันเศษดินปลายเล็บท่านไม่ยุ่งด้วยหรอก นะคะดิฉันก็ขอเป็น หนึ่งกำลังใจนะคะที่ยังอยากเห็นพระที่ดี ที่มีมารผจญ ได้พ้นจากหมู่ภัยมารแล้วก็ดูกันนะคะว่าดอกไม้ หรือคำขอโทษที่คุณจะมากราบเนี่ยคุณก็ยังไม่พ้นหรอกค่ะ คุณจะต้องคุณสำนึกถ้าคุณสำนึกได้เวลานั้นคุณก็ต้องใช้กรรมอีกนะคะกรรมนี้ต้องใช้หลายระยะมากนะคะไม่ใช่แค่กราบขอโทษแล้วก็จะพ้น พ้นผิดนะคะ หลายคนเวลานี้นะคะที่มีความรู้สึกว่าที่มีความรู้สึกว่าเวลาใครดีๆนะพระดีๆที่จะเทศธรรมออกไปเนี่ย แต่ถ้าพระที่ไม่เทศธรรมอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่โดนหรอกค่ะเพราะอะไรเพราะว่าเสมอน้ำเสมอตัวเขาไม่สนใจถ้าอาจจะเก่งปฏิบัติแต่เขาไม่ได้พูดที่จะให้ชาวพุทธได้ตื่นรู้รู้ธรรมอาจจะไม่เก่งพูดก็ได้ปฏิบัติเก่งก็มีแต่พระอาจารย์เนี่ยมุ่งมั่นที่จะให้คนรู้ธรรมให้มากที่สุดเหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าใช้อนุสาสนีปฏิหารวาจาค่ะท่านหนึ่งสรรเสริญเนี่ยท่านมีสามอิทธิฤทธิ์แต่ใช้แค่อนุสาสนีปฏิหารเทศสอนธรรมฝึกสาวกไป เทศธรรมพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยจริงๆแล้วท่านไม่อยากสร้างวัดนะ เคยเห็นท่านบรรยายเหมือนกันนะคนจะยกที่ดินให้อะไรให้ท่านไม่เอาท่านบอกว่า ท่านบอกว่าวัดเนี่ยมีเยอะแล้วแต่พระดีๆที่จะไปสอน จะไปเทศธรรมและต้องสอนให้ตรงพระสูตรด้วยนะคะหายากมากเลยซึ่งเวลานี้เนี่ยพระเนี่ยเยอะแต่จะพระที่รู้พระสูตรจริงๆเนี่ยจะมีมีไม่มากแล้วท่านก็กลัวว่าสอนไม่ตรงไม่ถูกมันก็จะเสีย พุทธวจนะด้วยที่ว่าไม่ใช่คำออกจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้านะคะ